ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ เราอยู่กันใน Dead by Daylight เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Test Build เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเธอก็มีชื่อว่ามิเคล่าครับ แน่นอนนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันไปใน teaser นะฮะ เธอก็คือแม่มดนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่า perk ของเธอเนี่ยก็เปลี่ยนระบบการเล่นไปเลยนะครับ เพราะเธอมากับ perk ที่สามารถจะใช้โทเทมภายในเกมได้ครับ แต่จะใช้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยที่ perk แรกของมิเคล่ามีชื่อว่าวงแหวนการรักษาครับ perk ที่สองมีชื่อว่าผู้ซ่อมแซมวิญญาณ และ perk ที่สามมีชื่อว่าตาทิพย์ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า perk ทั้งสามจะใช้งานยังไงนะฮะ perk แรกนะครับ วงแหวนการรักษานะฮะ อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเธอมาพร้อมกับความสามารถที่จะใช้โทเทมภายในเกมได้นะฮะ หรือพูดง่ายๆก็คือแย่งโทเทมของฆาตกรมาใช้นั่นเองนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอโทเทมนะครับ เราสามารถที่จะกด Active นะครับกับเจ้าโทเทมได้นะฮะ ด้วยการกดปุ่ม E ครับ หลังจากนั้นเธอก็จะร่ายเวทมนต์นะครับทำการปลุกเสกโทเทมนะฮะ และเมื่อเราทำสำเร็จนะครับ เจ้าโทเทมมันก็จะกลายเป็นโทเทมไฟสีฟ้าแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวเราแล้วก็เพื่อนภายในทีมนะครับ ยืนอยู่ในรัศมี ยี่สิบแปด เมตรของโทเทมไฟนี้นะครับ เราจะได้ความสามารถ Self-Care มาใช้ครับ ฟังไม่ผิดนะครับเพื่อนๆ ได้ความสามารถ Self-Care มาใช้เลยนะ เราสามารถที่จะ heal ตัวเองได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนของเราภายในทีมก็สามารถที่จะ heal ตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใส่ perk Self-Care มาเลยนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้า perk นี้วงแหวนการรักษาเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะครับ และมากไปกว่านั้นนะ เพื่อนเราที่อยู่ในระยะนี้นะครับ ก็จะได้รับความเร็วในการรักษาเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สอง เท่าไปเลยครับ นี่นะครับ เจ็บเมื่อไหร่นะฮะ วิ่งหาออร่าของโทเทมฟ้าให้ดีนะครับ และเราก็ไปยืนใกล้ๆ เพียงแค่นี้ก็จะสามารถฮิวตัวเองได้แล้วนะฮะ และที่สำคัญฮิวเร็วขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ครับ และนี่ก็คือ perk แรกของเธอนะครับ วงแหวนการรักษา เดี๋ยวเราไปดู perk ที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ว่า perk ที่สองจะทำอะไรได้นะฮะ perk ที่สองของเธอมีชื่อว่าผู้ซ่อมแซมวิญญาณครับ ความสามารถนี้ก็ใช้คล้ายๆกับความสามารถแรกนะครับ นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถ Active โทเทมฟ้าได้นะครับ เราก็จะได้รับความสามารถนี้มานะครับ ความสามารถนี้นั่นก็คือเราจะวิ่งโดยที่ไม่ทิ้งรอยแดงครับ ถูกต้องนะครับ แสบเลยนะฮะ เราสามารถที่จะวิ่งอิสระเลยนะครับ ภายในรัศมี ยี่สิบแปด เมตรนะครับ แล้วไม่ทิ้งรอยแดงด้วยนะฮะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ มุมมองของฆาตกรนะครับ เห็นไหมฮะว่าขนาดเราไล่ตามเขาแบบนี้นะครับ ไม่ทิ้งรอยแดงไว้เลยนะฮะ จนกระทั่งเขาวิ่งออกนอกระยะของโทเทมฟ้าไปนะครับ เราถึงจะเห็นรอยแดงเขานะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่า perk นี้แสบเลยนะครับ สามารถที่จะจุกหนีฆาตกรหลุดได้ง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราจุกอยู่ในระยะของโทเทมฟ้านะครับ ก็จะทำให้ฆาตกรเนี่ยไม่เห็นรอยแดงของเรานะ แล้วก็อาจจะทำให้หลงได้ง่ายๆเลยครับ นี่นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะครับ ผมกำลังไล่ตามเซอร์อยู่นะครับ ซึ่งก็อยู่ในอาณาเขตของโทเทมสีฟ้านะครับทำให้ผมมองไม่เห็นรอยแดงของเขาเลยนะฮะนี่นะวิ่งตามยังไงก็ไม่เห็นรอยแดงเลยนะฮะจะมาเห็นรอยแดงอีกทีนะฮะก็ตอนที่ผมเนี่ยวิ่งไล่เขาจนเขาออกจากอาณาเขตโทเทมสีฟ้าไปแล้วนะฮะเราถึงจะกลับมาเห็นรอยแดงของเขาอีกครั้งหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็น perk ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะ มีอย่างที่ไหนครับโอ้โหรอยแดงหายไปขนาดนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่า perk นี้น่ากลัวจริงๆครับ มากไปกว่านี้นะฮะเขายังเขียนไว้ด้วยนะครับว่านอกจากรอยแดงไม่ทิ้งไว้แล้วนะครับออร่าก็จะปิดไม่ให้ฆาตกรเห็นด้วยนะฮะโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นครับเนี่ยรอยแดงก็ไม่เห็นออร่าก็ไม่เห็นด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือต้องไล่ตามดีๆนะครับคนที่เล่นฆาตกรไม่งั้นหลุดได้ง่ายๆเลยนะฮะ นี่นะครับผมเล่นเป็น The Wraith นะครับแล้วก็ใส่ add-on เห็นออร่าของเซอร์ตอนหายตัวมานะครับตอนแรกก็เห็นออร่าดีอยู่นะครับแต่พอเขาเสกโทเทมฟ้าขึ้นมาปุ๊บอ้าวออร่าหายไปแล้วนะครับนั่นก็แสดงว่าความสามารถของโทเทมฟ้าเนี้ยก็กลบออร่าไปจริงๆด้วยนะครับ ครับและนี่ก็คือ perk ที่สองของมิเคล่านะครับผู้ซ่อมแซมวิญญาณเดี๋ยวเราไปดู perk ที่สามของเธอกันเลยนะฮะ perk ที่สามนี้จะเป็น perk ที่ไม่ต้องติดตั้งโทเทมไฟนะครับแต่ว่าอาศัยการทำลายโทเทมแทนนะฮะ perk นี้มีชื่อว่าตาทิพย์ครับตาทิพย์ใช้งานยังไงนะครับความสามารถของตาทิพย์จะ active ก็ต่อเมื่อเราทำลายโทเทมได้ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆหาโทเทมทำลายได้นะครับตาทิพย์ก็จะ active ขึ้นมาแบบนี้นะครับนั่นก็แสดงว่าเรามีความสามารถนี้มาให้ใช้แล้วนะฮะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆไม่ถือของอะไรนะครับแล้วก็คลิกขวาค้างไว้นะครับออร่าของสิ่งต่างๆมันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยฮะออร่าของเครื่องปั่นไฟนะครับออร่าของหีบออร่าของเสาและที่สำคัญออร่าของประตูทางออกก็จะโชว์ขึ้นมาครับยกเว้นออร่าของหลุมไม่โชว์นะครับที่เหลือจะโชว์หมดนะฮะ ส่วนวิธีการใช้นะครับ ก็แค่กดคลิกขวาค้างเท่านั้นนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดอยากยกเลิกเมื่อไหร่นะครับ ก็แค่ปล่อยนะครับ ความสามารถนี้ก็จะหายไปนะฮะ แต่ความสามารถนี้เนี่ยใช้ได้ สิบ วินาทีนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกกดใช้ตอนไหนก็ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำลายโทเทมเรียบร้อยนะฮะ กดตอนไหนก็ได้เลยนะครับ พยายามบริหารเวลาดีๆนะครับ เพราะว่าใช้ได้ สิบ วินาทีนะฮะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เลยครับ ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความสามารถใหม่ของตัวละครที่มีชื่อว่ามิเคล่านะครับ และที่สำคัญเธอเป็นแม่มดนะฮะ ความสามารถก็เลยแสบเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟจริงจะโดนปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ลองเล่นเธอไปแล้วต้องบอกเลยนะครับว่า สองความสามารถแรกเนี่ยมัน โอ พี เลยจริงๆนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ความสามารถโทเทมฟ้าของเธอเนี่ยเมื่อโดนฆาตกรทำลายไป เธอสามารถที่จะจุดติดใหม่ได้อีกครั้งด้วยนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆนั่นเองนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็ตามวันนี้ผมต้องขอจบการรีวิวตัวละครเซอร์ตัวใหม่มิเคล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดเรามีข้อมูลอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ Dead by Daylight เจอกันแน่นอนครับ ส่วนยังไงวันนี้ สวัสดีครับ